มีข่าวทุเรียนออกมาบ่อยแล้วนะครับ คราวนี้มาดูจำปาดะทองตาปานนะครับ เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดพังงากันบ้างนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลแล้วนะครับ ผลผลิตก็เริ่มออกวางจำหน่ายกัน ลูกค้าทยอยซื้อกันแน่นร้านตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเลยครับ จำปาดะนี่เป็นผลไม้ยอดนิยมของภาคใต้ครับ เนื้อมีกลิ่นหอมแรงแล้วก็รสชาติหวานจัดนะครับ เนื้อจะนิ่มไม่แข็งกรอบเหมือนกับขนุนนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาเนี่ยต้องยกให้จำปาดะพันทองตาปานนะครับ ที่ตำบลเหมาะอำเภอกระปง ซึ่งถือเป็นจำปาดะเบอร์หนึ่งสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อปีครับ ส่วนพันธุ์สายน้ำผึ้งกับพันธุ์หอมหวนนะครับ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูกาลแล้วนะครับ บริเวณริมถนนสายกระปงเหมาะหน้าที่ทำการอบต.เหมาะที่หมู่ 2 อำเภอกระปงจังหวัดพังงาก็มีแผงจำหน่ายผลไม้ของไร่สุขนิรันดร์หอมทองครับ มีลูกค้าทยอยเข้ามาซื้อจำปาดะกันแน่นแผงเลยครับ ซึ่งจำปาดะทองตาปานมีจุดเด่นคือผลใหญ่สีทองนะครับ เนื้อหนาสีเหลืองทองสวยเลยครับ ใครที่ไม่เคยกินหรือว่าไม่ชอบจำปาดะเนี่ยพอลองกินแล้วส่วนใหญ่ก็จะติดใจแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ทั้งนั้นครับ
ถ้าทองตาปานเนี่ยเนื้อเขาค่อนข้างจะเยอะกว่าครับ แล้วก็รสชาติเนี่ย โอเคกว่าจำปาดะทั่วไป แล้วเนื้อเนี่ยจะเต็มทุก เรียกว่าเต็มทั้งลูกเลยแต่ถ้าทั่วไปเนี่ยมันจะ ขึ้น อย่างน้อยลูกก็20-30 ลูก แต่นี่จะทั้งลูกเลยเป็นเกือบ 50-60 ลูกได้ ครับผม ซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ ซื้อทุกปีแล้วครับผม
ตรงนี้ก็มีตอนนี้มีสายน้ำผึ้งนะครับ มีสายน้ำผึ้งนะ คือตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้งนะครับ สายน้ำผึ้งตัวนี้มันลูกเล็กไปหน่อยนะวันนี้จริงๆมันจะมีลูกใหญ่นะครับ ต้องลูกใหญ่กว่านี้ถึงจะดีนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นทองตาปานเลยครับนะครับ ก็เป็นที่ ยอมรับจากพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนะครับ ที่มารับ แล้วก็มีตัวหนึ่งก็จะเป็น หอมหวนนะครับ นี่เป็นหอมหวนนะครับ แต่ว่า วันนี้ตายงกับแม่ยุพิน ผมไม่ได้เอามานะครับ เพราะมันยัง ไม่สุกนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มฤดูของผลไม้จำปาดะนะครับ ตอนนี้ราคาจำปาดะทองตาปานกิโลกรัมละ 100 บาท จำปาดะสายน้ำผึ้งกิโลกรัมละ 70 บาทนะครับ แล้วก็จำปาดะหอมหวน ราคากิโลกรัมละ 70 บาท แล้วก็ที่ร้านมีต้นพันธุ์ทองตาปานเอาไว้ขายให้คนที่สนใจด้วยครับ ราคาต้นพันธุ์ต้นละ 180 บาทนะครับ ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากเลยครับ แต่ละวันก็มีลูกค้ามาสั่งนะครับจำปาดะแบบนี้กันถึงที่ร้านหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ร้านรับประกันคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ